ครับ
เขาอยู่ครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับสร้างเพิ่นพึ่งมาผมครับผม
กำลังมาครับ
มาเมื่อกี้นี่
กรอกเขาอยู่ว่างหนึ่งนี่
นะครับ
อืม
โอ้เอาสร้างไปนั่งทั้งปุ่นก็ได้ครับผม
เอาเลยบ่ครับ
กลับเลยนะครับ
โอ้ เอาเลยตัว
เพื่อเป็นการเสียเวลาแล้วค่ะจัดเลยค่ะ
เห็นคือว่าฝันฝันดีครับแต่สร้าง
สวัสดีค่ะพ่อสร้าง
ครับครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
นะครับผมท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเอาสร้างจับให้นะนี่ บาดนะครับผมนี่ แม่นคักเนาะสร้างเนาะเออ
วันนี้คือจะคักอีกอยู่
นี่ครับผม ครับหนึ่งสี่ตรงๆพี่น้อง นี่ครับช่างทำห้องน้ำนะครับให้ตั้งแต่ตองวด นะครับ เห็นไหมครับหนึ่งสี่ตัวเน้นพร้อมนี่ครับหลักสามตัวสี่หกสี่หลักสามเก้าให้แค่นี้ ครับช่างทำห้องน้ำก็รู้สึกว่าสี่งวดหางวดหลุดแค่งวดที่ให้หกสองนะสังเนาะ
ครับ
มาหกสามหลุดงวดที่แล้วแค่นั้น
ย้อนซื้อมันเลยเปิ้น
งวดก่อน <laughs> เออ
<laughs> งวดนี้บ่ซื้อบ่หยังเลยย่านมันเปิ้นอีก
เออ เอาท่านผู้ชม ครับเอาสร้างนะครับเอามีน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้สร้างนะครับท่านผู้ชมขอบคุณครับขอบคุณสร้างอืมนะครับ
ขอบคุณครับ
ถือว่าแม่น โอ้ขาย่ำถามาย่ำเมื่อนั้น
โอ้ยถือ
<laughs> เนาะจาง อืมหนึ่งสี่ได้พี่น้อง
บอกในบ้านเขาก็ถือคือกัน
ครับผมอืม
อืม
ถือคนนึงเขามาเอา
อืม
ยามเสาเลยก็ ผมก็เขียนให้เรา
อืม
ค่ะ
อืม
นี่แหละเน้นสิบสี่นี่แหละผมว่า
หนึ่งสิบสี่
ครับ
ครับผม งวดนี้ว่าจังไดคือว่าฝันแล้ว
งวดนี้ผมฝันคักอยู่ครับ
ฝันคักเลย
แมน
โอ
ผมอ้ยู่แถวนี้แหละ
อ่า
อยู่ผมสิเห็นหมด
ครับ
แต่มันมีผีเด็กน้อยมากวนผมอยู่
โอ้ดีครับอืม
ครับ คือครูบาละว่ามีผีเด็กน้อยมากวนผมอยู่
ครับ
ค่ะ
อืม
มันมาเฮ็ดใส่มันมาหลอกมาหลอนผมอยู่เด้
อืม
ผมก็
เพิ่นมาหยอกหรือเพิ่นมาหลอก
มาหลอกเลยเหรอครับมันมาหลอกมันมาเฮ็ดให้ย้านเลยเหรอ
มาหลอกเลยครับ ครับ อืม
มาเฮ็ดให้ผมย้านผมก็ ผมก็นอนเนาะผมนอนใต้ต้นไม้อยู่แถวๆนี้แหละ
ครับ
มาผมก็นอนที่แรกบ่เห็นมันเด้มันเฮ็ดใส่นะบ่เห็นมันดอกบ่เห็นโตเด็กน้อยดอก
ครับ อืม
มันก็ ลงมาจากต้นไม้บัดนี้นะ
ครับ
ผมเลยเหลียวเห็นบาดนี้
ครับ
อืมบากันนี่มึงมาหลอกกูหยังกูบ่ย้านมึงนะมึงหนีทำไมผมว่า
ครับ
ผมก็เอาเก็บก้อนดินนะวี่ใส่มันก็แล่นออกมาพี่แหละแถวๆนี่แหละ
อืม
กูบ่ย้านมึงดอกเด้อว่ะ
อ่า
มันก็แล่นหนีผมเนาะ
ครับ
บัดนี้นะ พอแล่นหนีแล้วผมอวยมานะ
อืม
ผมเห็น
อืม
ผมเห็นเลขเลย
ครับ
มีผู้หนึ่งน่ะชู้ผ้าขาดขึ้น ผ้าขาดขาดผ้าขี้ริ้วขาด
ครับ
ชู้ขึ้นสูงสูงอย่างสิ
อืม
ผมก็เลี้ยวเห็นไปนั่น หกเก้าหก
หกเก้าหก
ครับ
บ่แม่นเด็กน้อยสู้แม่นบ่
บอครับผู้ยิ่งสู้
โอ้ ผู้หญิงสู้
ยิ่งผู้เฒ่าแต่ว่า
สู้ป้ายเป็นป้ายขาดขาด
ครับมันเป็นเศษผ้านะ
เศษผ้า
ครับ
อื
เศษผ้าขาดขาดหนึ่งดอก
ม ครับ
ชู้ขึ้นกับผมก็เห็นเลขเลย
โอ
เราก็
้
นั่งอยู่ข้างผมนอนนั่นแหละ
อืมถ้าฝันอยู่ในวัดนี่แม่นเด้อท่านผู้ชม
ครับ เห็นหกเก้าหก
อืม
ชัดๆเลย
หกเก้าหกชัดๆเลย
แม่น แล้วผมก็เห็นยายนี่ผู้หนึ่งอีกยายพ่อไอ้แม่ผู้บ่านี่
โอ้
ผมก็เห็นเล่าคือกัน
เห็นยายแม่คู่บา
ครับ
ที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว
แม่นว่า
อืม อ
หกสิบหกืปีอายุเล่า
มอืม อืม
โอ้ เอาคือเข้ากันคัก
เอากับเขาด้วยหกเก้าหกถ้าตัดสองตัว
ค่ะ
ครับ
กับเก้าหกกับหกหกเท่านั้น โอ้ท่านผู้ชม
หกสิบหกปีอายุเล่า
อืม สังเกตได้พี่น้องถ้าช่างทำห้องน้ำให้ตั้งแต่ต่องวดคืองวดที่แล้วนี่ ผมบ่ได้มาย้ำให้ซื้อมันมาละกะ บ่ได้นัดสร้างเพิ่นพี่น้องถ้ามาย้ำโค้งสุดท้ายนี่โอ้ เอฟ ซี เพิ่นจะได้โชคน้ำคักอยู่ เพราะว่าชุดนี้เพิ่นให้ตั้งแต่ต่องวด
ครับ
หนึ่งสี่นี่ สี่หกสี่หนึ่งสี่เด้อเพิ่นว่าเน้นเน้นนี่หนึ่งสี่เลย โอ
เพราะว่าปีเราตายนะก็
้ อืม
เลขมันสิออก
ครับ
หนึ่ง หนึ่งเก้าหกหรือหนึ่งหกเก้านี่แหละ
ครับ
ครับ
อืม
อืม
ช่วงนี้แหละ
ค่ะ
อืม
ช่วงผมตากเข่านี่แหละ
ผีเด็กน้อยมาหลอกจะบ่มีหนึ่งบ่
บ่มีครับแต่มีอยู่ครับเพราะว่าอายุยายนั่นหกสิบหกปี
<laughs> บ่มี หกสิบหก
คันว่าว่าหกศูนย์กับหนึ่งหก
อื
ค่ะ
มันมีสำนันครับ
ม อืม
เห็นเป็น
เป็นโตเลยครับ
ตัวเลขตัวเลขนี่เป็นสีใดพ่อ
หก เก้าหก
อืม
ตัวเลขเป็นสีใดคะ
สีทำดินสอธรรมดาเท่านี้แหละ
ธรรมดาธรรมดาสีปากกา
โอ้สีธรรมดา
แม่น
สีหยังเฮานี่
ค่ะ
แต่มันจะเป็นผ่าเศษๆเหลืองๆในจักหน่อยแล้ว
อืม เป็นผ้า เป็นเศษผ้า
ครับเศษผ่าเลย
ผ้าขาดขาดมันบ่
ผ่าขี้ริ้วเลย
อืม
เราชู้ขึ้นนี่สิ
ครับ
ก็เห็นยายเราก็ย่างมาหาผมอยู่แต่ว่าเราอวยหลังให้เราก็ย่างไปนี่แหละ
อืม
เอ้า มาเฮ็ดที่แรกว่ามาเผางานศพเราแต่เราคือเราย่างอยู่น่ะนะ
ครับ อืม
แต่ไฟก็แดงจึงครึงเด้
ค่ะ
ครับผม
มีกองฟ้อนน่ะแดงจึงครึงเลยแต่คนน่ะนอนลงอยู่แต่ว่าบ่แม่นยาย
อืม ครับ
นอนเราก็ลุกขึ้นนั่งเราก็นอนเราก็ลุกขึ้นนั่งในกองฟ้อนนั่นแหละ
ครับ
คนน่ะ
อืม
ผมเห็นคักกว่านี้ผมฟันคักอีหลี
และและเด็กน้อยพี่เด็กน้อยหลอกจังได
หลอกมันเฮ็ดใส่มันดุด เฮ็ดหยังอ้อมๆนะมันคือสิยกเขาขึ้นน่ะนะ
อ๋อครับ
อืมค่ะ
มันหมุนอยู่หั่นแหละมันเฮ็ดใส่แล้วผีผู้นึงน่ะ
อืม ครับ
มันเว้าอีหยังหรอกผมก็รำคาญคือกันมึงอย่ามาเว้าอยู่นี่กูกำลังนอนสิฝันนี่ผมก็วี่ก้อนหินใส่คือกัน
ครับ ครับ
ผีตัวนี้นะมันจะมีสองตัว
ครับ อืมแต่ไอ้ที่เป็นผู้หญิงนี่เพิ่นยกเพิ่นเพิ่นยกกระดาษให้เพิ่นยกเสร็จ
ยกขึ้นเลย เพิ่นสิบ่เว้าเลย
บ่เว้า
เพิ่นสิบ่เว้าดอก
อืม
เพิ่นก็อยู่ข้างผมน่ะผมก็อวยมันก็ไล่เด็กน้อยผมก็อวยมาจังซี่ผมก็เห็นเลย
อืม ครับ
เราก็ชู้ขึ้นเลย หกเก้าหก
แต่ว่าที่ ที่ในฝันนี่ฝันอยู่ในวัดนี่มันบ่
ฝันอยู่นี่แหละครับนี่ผมเห็นเมดใน้แถวนี้นะ
โอ อืม
ผมเห็นทุกอย่างเลยอยู่รอนี่ผมเห็นเมดเลยชัดเจ๋วเลย
อืม ครับผม โอ
ชัด้คักงวดนี่ผมว่าคักอยู่เด้
อืม เห็นชัดเลยตัวเลขเห็นชัด
ครับ คักเลยผมว่าชัดเลย
อ๋อ ท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อ
ผมว่าผมเห็นคักอีหลีเด็กน้อยผมก็เห็นคัก
เห็นคักอีหลี นะครับ อืม
ผมเห็นคักอีหลีเหมือน
นี่ครับงวดที่แล้ว นะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อ นะครับ
ต่องวดเลยครับอันนี้ฝันต่องวดเลย
ต่องวดเลย
ค่ะ
งวดวันที่ที่หกนั่นแม่นยังเนาะเมียปลุกตีสี่
ครับ
แล้วผมก็มานอน ยามคืนผมก็ฝันต่อมาเลย
โอ้ฝันเป็นตาย้านเนาะพ่อเนาะ
ครับพวกฝันผมจะย่านคันว่าผมนอนอยู่นี่ผมอาจสิไหลเพราะว่าผมสิเว้านะบัดนี้แมวมันกวนผมแมวมันหยอกกันแล้วผมเลยตื่นไล่แมวเลยผมก็บ่นอนอีกเลยบัดนี้
อืม
ประมาณตีหนึ่งตีสองนั่นแหละ
หก หกเก้าหกครับ
ครับหกเก้าหก
โอ้ท่านผู้ชม
บ่หลายโตเนาะค่ะ
เอาบ่าวเฒ่าตัดให้นำด้วยครับ เก้าหก
ครับ
หกหก นี่ครับบ่หลายตัว ของสร้างนี่บ่หลายตัวพี่น้องเห็นบ่งวดที่แล้ว แค่นี้แต่ธรรมดานี่จะบ่ตัดให้ได้อพี่น้องอันนี้เห็นหางเดียวก็เลยตัดให้ เอฟ ซี เพิ่น
ครับ
หกเก้าหก เห็นบ่ครับ หนึ่งสี่งวดที่แล้วมีสี่ ผู้ใดมักวิ่ง วิ่งเก้ากับหก <laughs> เห็นคักนะครับเห็นผู้ยิ่งนะครับ
เห็นคัก
ยกนะครับเป็นผ่า ผ่าเก้าเก้าผ่าขาดขาด
ครับผ่าขาดขาด
นะครับเห็นตัวเลขชัดบ่สัง
ชัดเลย
โอ้
ผมว่าฝันคักคันผมนอนอยู่นี่ผมอาจสิไหลก็ได้ขึ้นนั้น
ครับผมอืม
คันผมนอนอยู่นี่ผมไหลเลยผมว่า
ครับอันนี้งวดเก่า ครับท่านผู้ชมงวดเก่า
เน้นไว้ก่อนเลยครับตัวนี้เน้นไว้ก่อนเลย
ตัวเน้นเลย
เพื่อโค้งสุดท้าย
<laughs> อ่าโค้งสุดท้ายงวดนี้ต้องมาย่ำพี่น้องงวดเมื่อกี้นี่โอ้ นะครับ
เพื่อโค้งสุดท้ายไว้นะครับ
<coughs> บ่าวเฒ่ากะ ไปหลายหมองนะครับบรินัดสร้างเพิ่น นะครับถามมาย่ำให้ก็จะหนีโอ้ย นี่ครับงวดที่แล้วก็ลงตัวงวดจังสิละครับสร้างเพิ่นก็ว่านี่ละ ฟันได้สี่หกสี่หนึ่งสี่สามเก้าแต่ว่าให้ย่ำให้เน้นๆเลยเห็นไหมครับขีดเน้นให้ตั้งแต่ที่แรกหนึ่งสี่ นะครับ
นี่เลยครับเน้นเอาเอาตัวนี้รถ
สี่งวด <coughs> สี่งวดไม่หลุดหลุดงวดก่อนเนาะ
ครับรุดหมดก่อนหกสาม
งวดที่ออก หกสาม
กันผมซื้อแล้วมันหลุดกันผมบ่ซื้อผมบ่เอาเลยงวดนี้ผมว่า
เออ เออ
กันผมซื้อผมก็ซื้อตัวอื่นห้าสี่ศูนย์
แต่ว่างวดนั้นก็เกือบเด้ให้หกสอง
ครับ
อืม
ออกหกสาม
ครับ
ออกหกสาม
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้งามดิหกหกก็เป็นไปได้ท่านผู้ชม สัญจร
เลขก็บ่หลายโตเนาะค่ะ
เลขค้างเดียว
เห็นคัก
ตัดออกมาได้สองคู
ครับเห็นคักแท้
เอาฝันเห็นไอ้ ฝันเห็นไอ้ แม่ของอ่าคู่บา
ครูบาครับ
เพิ่นอายุหกหก
หกสิบหกปีครับช่วงเราตายตอนมันเสียแล้วเลขมันก็ออกคือกันครับ
อืม จะบ่ถอยขึ้นถอยลงในบ่หกห้าหกเจ็ดบ่พี่น้องอืม
ครับ ผม ถ้าผมมักนะผมมักสิบหกกับหกศูนย์อยู่
อืมเอาจึงรอ
ครับจังล่อครับ
อืม
หาผมมันเข้ากันกับล็อกที่สอง
อืม เออ
ค่ะ
โอ้แต่ว่าสร้างเพิ่นว่าฝันเห็นแม่คู่บาถ้ามักคือหก
ครับ
หกหนึ่งกับหกศูนย์ติ
ครับ
อืม
หกหนึ่งกับหกศูนย์ครับ
ผมว่าถ้าฝันเห็นนี่ผมว่า ผู้เฒ่า นะครับเพิ่น หกสิบหก
ครับอายุเรา
ซื้อขึ้นซื้อลงแล้วหกเจ็ดหกหาแล้วผมว่า
ครับมันอยู่หม้องนี้แหละผมก็ว่าคือกันแต่ผมสิโค้งสุดท้ายอยู่แต่ว่าตัวนี้ผมก็คักคือกัน
<laughs> เออ อืม โอ้ คักเห็นคัก
เพื่อเพื่อฝันย้ำอีกเนาะพ่อเนาะ
ครับเพื่อย่ำ
ค่ะ
เห็นคักเลยเห็นบ่สั่ง
ครับเห็นคักเลย
เห็นคักเลยท่านผู้ชม
อยู่แถวนี้แหละผมก็นอนอยู่แถวนี้ผมสิเห็นมันเลย
อืม อืม
เราก็ย่างออกมาเราก็ย่างไป หม้องเราอยู่นั่นล่ะ
ครับผม
แต่เราก็บ่ปากนั่นเด้ครับ
เอาถาดโอ้ถาดโอ้
นั่นเด้
โอ้เนาะ
ถาดเพิ่นอยู่นี่ท่านผู้ชมอืม
ตอนเราอยู่เราก็เคยเว้าอยู่ว่าโอ้คันกูถูกหวยกูสิปลดหนี้ให้สูอยู่เราว่าเราเคยเว้าอยู่เดะ
อื ม
ค่ะ
บัดเราไป
ต่อ หังเห็นเพิ่นซื่อๆเพิ่นบ่ได้ว่าหยังบ่ได้บอกหยังอืม
ไปไป บ่ครับ ว่าผมมางานศพเรานี่ล่ะแต่ว่าเราก็คือย่างอยู่ผมว่า
อืม
บ่แม่นเพิ่นจะมาปลดหนี้ให้บ่พ่องวดนี้
จักแล้วผม
<laughs> ค่ะ
แต่ว่าผันอยู่ในนี่ผันผีเล็กน้อยผันล็อกว่าซั่นเด้อ
ให้คักเนาะค่ะ
ครับหลอกหลอกอยู่แถวนั้นผมไล่มันจะมีผีสองตัวที่หลอกผมนะ
อืม อืม ครับ
มันกวนผมอยู่ตลอด
อืม
กวนเลย
ครับ
ผมก็ไล่มันหนี
อืม
เพราะว่าผมบ่ย้านดอกผมว่า
อืม <laughs> เอาท่านผู้ชม นะครับหกเก้าหกเด้อพี่น้องเด้อ นะครับกระตัดก็ได้แค่สองคู่เท่านั้นเก้าหกหกเก้ากับหกหก
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่า ตัวเลขของช่างบ่ค่อยได้กลับเด้อพี่น้อง แต่ว่ากลับไปนำ
ยัง ยังตรงมาโลดครับบ่กลับมันล่ะ
อ่า <laughs>
<laughs> กลับมันเหมือดหลาย
เออ
<laughs> ทุนหน่อยเอายิ่งตรงไปเลย
เอาท่านผู้ชม แคปหน้าจอนะครับ เดี๋ยวจังรอแต่ว่าสร้างวานนี่เห็นที่เพิ่นยก ยกใส่ผ้าเก่าๆผ้าขาดขาดๆเห็นชัดเลย
ครับผ่าขาดขาดเห็นชัดเลยคือผ่าคู่บาน่ะที่ว่าแต่ว่าเศษน้อยๆดอกๆยกขึ้นนั้นเลขบักใหญ่เลย
อืม อืม ครับ
หกเก้าหกกันบักใหญ่เลยเลขนะ
ครับอืม
เราก็นั่งมองเกิ่งใส่แว่นตายกขึ้นเบิ่ง
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะเดี๋ยวจังรอถ้าสร้างเพิ่นจะฝันย้ำอีกบ่ถ้าเพิ่นฝันเกี่ยวกับวัดนี่แม่นได้อพี่น้องเด้อ สี่ห้างวดนะครับพลาดงวดที่ออกหกสามเพิ่นให้หกสองแค่นั้น งวดเมื่อกี้กันหนึ่งสี่ตรงๆท่านผู้ชมเอาขอบคุณสร้างเนาะพี่น้องเนาะ
ครับสวัสดี
ค่ะ
ครับเอาพอกัน
ครับ
ขอบคุณค่ะ
คลิปหน้าสวัสดีครับ
แล้วพ้อกัน